ครับสวัสดีครับมาพี่น้องบ้านนี่คนปลาทูมึงเนี่ยปลาทูตุปูติปีดีใช่ไหมนี่มึงเนี่ย มึงเนี่ย
ตัวละกี่บาท
วานปลา วานปลาซิวาวสามตัวสิบพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแต่ก็เห็น ซื้อมาแต่หนองซอครับ มาครับกินของกันพี่น้องมานี่ ว่าแต่มาแต่กลุ่มมาลาใส่ กลับมาลาใส่ เอาทำอะไร
ผสม
ต้มน้ำ ยาวๆเลยพี่น้องมา
ใครปิดอันเนี้ย
ฮะ ถามแม่ดิ เอาเอียงคือถอยหลังมาดิ
แม่มันถอยหลัง
เขาเกียร์ถอยแล้วแบบโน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 
เออดำหมดแล้วล่ะ
ดุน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  เป็นขั้นนะ อ่ะกินเมื่อสำเนียงไอ้เศร้าดอก
ไม่ต้องกินหรอก
พาน้องไปเดินวัดกินเมื่อนี่
ไม่ต้องกินแล้ว
อะไร เปิดไม่ได้บ่ โอ้ ไม่ ไม่เห็นจะโตเลย กระพักสะเดาพี่น้องเอ้ยคนป่าทู มา เขาแรงกันมาดิ โอ้ ว้าว อืม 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 กระบอกพังน้ำ กับเกลือขึ้นหน่อยครับ อืม แซ่บ กินแล้ว
ร้าน
พอเราไม่โดน
แม่ไม่กินเหรอ
อืม
นี่ในกระเป๋า
อืม
สีทาง
กินดิลูก
มันร้อนอยู่
นี่ไงตัวเล็กก็ได้
แล้วทุกตัว
เอาทอดมาใหม่เนาะ นี่เอา อืม
เห็นไหม
ร้อนจริงด้วย
ว้าย อ้าวไม่มีเน็ตเหรอ
มาแล้วกินข้าววันใหม่
น้องกินแล้ว น้องถูเออแต่น้องยังไม่กิน ไม่เคยไม่มีเน็ต
เออไวไฟเล่นไม่ได้ว่ะ
อืมแบบ
มันเป็นอะไรอีก
เดี๋ยวตามใจพื้นที่ครับ
เป็นอีกแล้ว
อืม อืม หนูอาบน้ำยัง มัดละสิบบาท อันนี้ก็ถือคักกระดำ เป็นขั้น ถ่วมดินง่อยดิน งองไงหัวเท้า
จะอึกละ
เอาคืนเฮ็ดหยังหั่น
โอ้ยจะ
มันก็แมันสีพุ่นเห็นบ่
อิหยัง
มันสีกไหมเห็นบ่พุ่นพุ่นมันสีกมุมพุ่น
จะเกาะให้มองไม่เอาลงซะก่อน
เข้าใจอยู่บ่ ถ้าสีมันหันมัน
บ่วันใหม่ขี่ไปขี่มามันเกาะมันดึง เอาทิ้งทำไมอ่ะ
ถ้ามันอยู่ใกล้ซื้อไว้อะไรอยู่
แต่จะใส่เสื้อผ้า
เอาเก่าลง เก่าลงที่หลัง
น่ะเราก็แยกกัน มันไม่ใช่กันอยู่
ต้องเราไปซื้อตะกาย
เอาเรื่องไปเถอะ
จะอะไรนอนมาลูกมัน
อย่างที่ไปนอน ย่ำหลับก็หลับเลยไม่ไหวอ่ะ
จะอึก กินน้ำไหมลูก แม่
น้ำมูกออก
น้ำมูกออก
มาหาแม่มาลูกมา
อืม
เอามาปะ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 
น่ะตัวมันสีออกถ้าสีออกเรียบร้อยแล้ว
โอ้กินน้ำโค้กแล้วรู้เรื่องมันเจ็บท้อง ไม่น่ากินไหม ว่าแม่ว่าสิไปซื้อวิกสีชมพู
ไปซื้อมา
แม่ลืม
ต้องไปซื้ออะไรนะมันเป็นไง ไปซื้อรถเดี๋ยวเราไปปิด เดี๋ยวไม่ไปซื้อหรอก พ่อก่อน
โอ้ยโวยวาย
เชียง
เออ
มันขม
หก
อะไรมาขม
โอ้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  ง่วงแล้วใช่ไหม พาเข้าห้องพาเข้าห้อง โอ้ไหนลูกหนูจะเอาอะไร ไหนหนูเอาอะไรคะ ไหนหนู มีอะไรให้หนูเล่นไหม เสียงของรันปุบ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 
ท่องไป
ทำไม
เอากระลัน ขี้มูกขึ้นหน่อยอ่ะ ง่วงนอนแล้วเนี่ย
แม่ยาหนูอ่ะ
อืม
อยู่บนรถเหรอวะ
โอ้
ได้เอาลงมาไหม
ไม่
มันค่อยไปเอา
อยู่ในถุงเราเลยอยู่ในไหน
ไม่ตอนนั้นพ่อเอามาแต่เป็นซองไม่เอาถุงมา
เอาไว้ไอ้นั่นรถ
ก็กินโอ้โอ้ ก็กินฆ่าเชื้อกินไอ้นั่นน่ะ
มันจะไปหาย
ยาไข้ไหม
ไม่
แกใส่เสื้อผ้า เรียกแกทำไม ไหนไอ้ไหน ไหนป้าไปไหน ไอ้ป้าไปไหน ไปเอาได้อยู่บ่ ฮะ
เอาชิปรถ
หืม
เอาทิป
เอาสิ
อืม เอาไปเอากับพ่อ ไปซื้อยาด้วย
นอนแล้ว
อืม มันอันนี้ดีกว่ากันบ่บิ๊กสีชมพู
ฮะ
บ่
เนี่ย
มันดีกว่ากันบ่
แล้วก็วันเป็นของเอ้ยเอาขำแต่น้ำเสืออยู่เสร็จแล้วฮะ อยู่ในถุงยาง ถุงยางอยู่เสร็จแล้ว โอ้ย
ยอดบ่
มันเสืออึกมันทนเลย อะไรลูกโอ้
ใช่ไหม
น้ำอยู่ใน น้ำอยู่ในนู่นน้ำอยู่ในห้องแม่เอาเข้าไปหมดแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าง
อยู่ไหนมันอยากนอนตัว
ไปไหนลูกไปไหน
อยากนอนตัวนั้น เอาไหม บาย
จบ
เออเอาละ
จ้าจ้าจ้า
แม่มแม่มให้ว่าเขาบอกแม่มแม่ม
หิว